โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอตัว WEIGHT TRANSMITTER นะครับ ของแบรนด์ DINI ARGEO รุ่นDGT1AN นะครับ เป็นรุ่นที่มีอนาล็อกในตัวนะครับมีอนาล็อกก็คือ0ถึง10 โวลต์ แล้วก็ 420 มิลลิแอมป์นะครับ รุ่นนี้พิเศษหน่อยคือตรงที่ว่ามันมีProfibus ให้ด้วยแล้วก็อีกพอร์ตนึงก็คือ RS232 นะครับ Serial Port ลองดูได้นะครับ ตัวนี้ต่อกับ Profibus เอาไว้ต่อกับพวก PLC หรืออะไรพวกนี้นะครับ ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่ม เดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอน calibrate นิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนเปิดเครื่องขึ้นมา รอบูตจนกว่าเลื่อนขึ้นกด tare โอเคครับ ถ้าขึ้น F mode ตัวนี้เข้าสู่ แปลว่าเข้าโหมด Setup แล้วนะครับ เราเลื่อนมาเจอคำว่า Setup แล้วกด Enter เจอคำว่า Config กด Enter อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ แล้วเราเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนเจอคำว่า Calibrate นะครับ กด Enter หนึ่งคือตั้ง Decimal Decimal ก็คือค่าอ่านละเอียดเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น1จุดแล้วกันนะครับ Unit ตรงนี้ผมก็ตั้งเป็นกิโลครับโอเค Division ก็หมายถึงว่าอ่านละเอียดทีละเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ กด Enter ไป Length 1ก็คือ Capacity นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ผมตั้งเป็น load cell 1ตันนะครับโอเค ผมก็ตั้งเป็น1ตันแล้วกันนะครับ กด Enter ไป โอเคครับ length 2ไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ตั้ง ขั้นตอนการ calibrate เราก็จะเข้าสู่ นี่ครับคำว่า calibrate P ก็คือ calibrate point นะครับ โอเคครับเลือกการ calibrate เป็น1จุดนะครับ เริ่มจากการ calibrate zero ก่อนโอเค หัวอ่านก็คือจะอ่านค่ารอมันนิ่งนิดนึงนะครับโอเค มันก็บอกว่าให้ add standard ไปนะครับ ตอนนี้ผมขอ add standard ไม่ต้องเยอะมาก ผม add standard สัก5กิโลแล้วกันนะครับ โอเคครับผม กด enter ไป accept อันนี้ผมก็เตรียมวางตุ้มน้ำหนักนี่นะครับ วางตุ้มน้ำหนักไป แล้วก็กด enter ปุ๊บ ก็ลองอ่านค่านิดนึงนะครับโอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การ calibrate เราก็ต้องออกจากโหมดกันนะครับ คือกด C ไปเรื่อยๆกด C อีกครั้งหนึ่งกด C ครั้งหนึ่งกด C ครั้งหนึ่ง ถึงคำว่า diagnostic ตัวนี้ระวังนิดนึงครับ เรากด C อีกครั้งหนึ่ง มันจะถามว่า save ไหม เรากด print เพื่อ accept ไปนะครับ โอเค โอเคครับ ยกน้ำหนักออกนิดนึงก่อน โอเคครับผมเรามาดูนะครับว่ามันสามารถชั่งน้ำหนักตรงไหม1กิโลได้1กิโลนะครับ2กิโล 3 กิโลโอเคครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการ calibrate นะครับ ก็ขอฝากตัว weight transmitter ตัวนี้ด้วย เป็นตัวราคาย่อมเยาสามารถต่อกับ PLC ไม่ว่าจะเป็นโปรโตคอลที่เป็น Modbus หรือว่าเป็น Analog 420 แอมป์หรือ 0-10 โวลต์นะครับ โอเคครับถ้าต้องขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม